สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้คุณติดตามรับฟังกันนะครับอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคมากันที่เรื่องแรกครับก็เป็นเรื่องของมาคาแรชฟอร์ดนะครับที่ทางเอริก เทนฮากได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นที่ว่าแรชฟอร์ดเนี่ยหลังจากจบเกมไปงานปาร์ตี้วันเกิดนะครับมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเทนฮากบอกว่าเราได้มีการพูดคุยกันแล้วนะครับแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้แต่ว่าสุดท้ายแรชฟอร์ดได้มีการกล่าวขอโทษแล้วแล้วก็เรื่องราวดังกล่าวก็จบลงแค่นั้นนะครับมันเป็นเรื่องของภายในเขามีความมุ่งมั่นมากๆในการทำให้สิ่งต่างๆมันถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาทำผิดพลาดแต่เขาก็อยู่กับเราทั้งหมดดูโอเคมากนะครับก็จบกันไปสรุปแล้วเป็นข่าวจริงนะฮะที่เดอะซันสื่อจอมแฉแฉกันออกมาครับเดอะซันเนี่ยถ้าเกิดแฉเรื่องของนอกสนามค่อนข้างแม่นนะครับแล้วก็ข้อมูลดังกล่าวเทนฮากพูดเองนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้แต่ว่านักเตะยอมรับผิดเรียบร้อยนะครับโอเคตามนี้นะครับส่วนเรื่องของเกี่ยวกับก่อนเกมนะครับทัพนักเตะที่ MEN มีการ confirm กันออกมาทัพนักเตะที่เดินทางทำศึกในเกมคืนนี้มีใครบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันแล้วก็ให้ดูรูปภาพไปตามๆกันด้วยนะครับก็มีในรายของโอนาน่าครับมีในรายของอัลตาบายินเดียทอมฮีตันนะครับแนวรับก็มีวันบิซาก้าเดียโกดัลโลแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับราเฟลวารานจอห์นนี่อีแวนนะครับเรเกรอนโซฟิยานอาราบัตนะครับฮันนิบาลเบสบี้คอบบี้ไมนูสกอตแบ็กโทเมเนคริสเตียนเอริกเซนนะครับแล้วก็มีเมสันเมาส์บรูโน่เฟอร์นเดสนะครับฟากุนโดเบสตรีนะครับอเลฮันโดกานาโชอองโตนี่มาร์ซิยาลราสมุทฮอยรุนแรดฟอร์ดนะครับแล้วก็อันโตนี่นะครับตามนี้นะนี่คือทัพนักเตะที่เดินทางไปทำศึกในเกมค่ำคืนนี้นะฮะก็โอเค confirm ตามนี้แล้วก็เรื่องของการคาดการณ์11ตัวจริงมีออกมาอย่างไรกันบ้าง11ตัวจริงคาดการณ์ครับแผนแรกที่มีการคาดการณ์กันออกมาจากซามูเอล ลักเฮิร์ตนะครับแล้วก็นักข่าวของ MEN อีก 2-3 คนเนี่ยนะครับก็มีการให้ข้อมูลกันออกมาครับว่าตัวจริงเนี่ยก็น่าจะเป็นในรายของโอนาน่าวันบิซาก้าวารานแม็กวายแล้วก็เรเกรอนนะครับ4แนวรับแล้วก็เป็นตำแหน่งธรรมชาติหมดเลยนะครับคงไม่น่าจะมีการแบบดัดแปลงอีกแล้วแหละนะฮะเอาลินเลิฟมายืนแบ็กซ้ายเนี่ยคงไม่มีอีกละเพราะว่าโดนทัวร์ลงหนักเลยนะครับกองกลางนะครับก็ คาเซเมโร่พักยาวนะครับหลายสัปดาห์เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นในรายของอัมราบัตนะครับหรือใครคนใดคนหนึ่งนี่แหละที่สามารถเล่นได้นะครับมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าหนูคอบี้ไมนูนะครับที่มีรายชื่อด้วยนะอย่างที่บอกกันไปแล้วก็มีบรูโน่ก็น่าจะกลับมาส่วนเมสันเมาส์นะครับมีโอกาสโดนจับโยกไปเล่นในตำแหน่งปีกขวานะครับแล้วก็ฮอยลุนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแล้วก็ด้านซ้ายเป็นมาคารัสฟอร์ดนะครับซึ่งเรายังไม่เห็นนะที่ทางเอริกเทนฮากจับเมสันเมาส์ไปยืนฝั่งขวานะส่วนใหญ่จะเป็นบูโน่แต่มันมีการพูดถึงกันว่าทำไมไม่เอาเมสันเมาส์ไปยืนริมเส้นฝั่งขวาเพราะว่าตอนอยู่ chelsea เนี่ยเขายืนเยื้องๆออกเป็นริมเส้นฝั่งซ้ายได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าขยับจากซ้ายมาเป็นขวาเท่านั้นเองนะครับก็เป็นเหมือนกับมิดฟิลด์ตัวรุกเยื้องออกซ้ายอะไรประมาณนั้นครับซึ่งอาจจะมีการดัดแปลงก็ได้เพราะว่าริมเส้นฝั่งขวาของแมนยูเนี่ยมันก็ยังทำได้ไม่ดีถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นตัวหลักหรือว่าพวกบรรดาดาวรุ่งนะครับก็นักข่าวหลักๆเนี่ย 2-3 คนก็มีความคิดเห็นที่คล้ายๆกันนะครับว่าแผนน่าจะดีสุดก็คือแบบนี้แหละนะครับคงไม่ได้มีการดัดแปลงหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้แล้วนะครับส่วนในเรื่องของเกี่ยวกับการแก้ปัญหาการซื้อนักเตะเข้ามานะครับส่วนหนึ่งก็คือมันมีอาการบาดเจ็บด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือนักเตะเนี่ยมีเรื่องของฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีในช่วงเวลาที่ผ่านมาโดยเฉพาะการเริ่มต้นซีซั่นนี้นักข่าวก็ถามนะครับว่ามีความเป็นไปได้ไหมในการซื้อนักเตะเข้ามาใหม่เทนฮากบอกว่าไม่มีความคิดในเรื่องการเสริมทัพนะฮะในช่วงตลาดกลางซีซั่นนะครับเขามั่นใจแล้วก็พอใจเกี่ยวกับนักเตะในตอนนี้อยู่นะครับซึ่งนักเตะชุดนี้ก็ต่างพากันทำได้ดีในช่วงปีที่ผ่านมาผู้เล่นเหล่านี้สามารถทำได้ดีมากกว่านี้ครับก็คือเชื่อมั่นนั่นแหละว่ายังไปต่อได้สำหรับนักเตะชุดนี้ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องของฟอร์มการเล่นแล้วก็อาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะก็ตามนะครับก็ตามนี้นะฮะว่ามกราคมอาจจะลุ้นได้น้อยหน่อยนะครับในเรื่องของขาเข้านะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือปรัชญาการทำทีมเทนฮากบอกว่าเขามีปรัชญาของตัวเองอยู่แล้วนะครับซึ่งก็คือการครองบอลแต่ว่าจะมีการประยุกต์ใช้ให้เข้ากับ Manchester United นะครับให้เข้ากับ DNA นะเขาใช้คำว่า DNA ของแมนยูนะครับให้เข้ากับนักเตะให้เข้ากับ character ของทางสโมสรนะครับแล้วก็ character ของทางนักเตะด้วยนะครับซึ่งมันสามารถเอามา mix กันรวมกันแล้วก็อยู่ในทิศทางที่ดีจากปีก่อนนะครับแล้วมันก็มีผลงานที่ดีด้วยผมต้องการเล่นฟุตบอลจากข้างหลังนะครับซึ่งเราก็พยายามทำกันอยู่ในทุกเกมนั่นแหละแต่ว่าในเกมที่เราเจอซิตี้เนี่ยมันยากนะครับเพราะว่าซิตี้บีบเกม press ได้เก่งมากๆนะครับมันเป็นทางเลือกที่ดีที่จะเล่นบอลแบบ direct มากกว่านะครับมันก็ต้องมีการปรับแท็กติกบางเกมก็ต้องเล่น direct บางเกมก็ผสมผสานครับบิวอัพบ้าง direct บ้างอะไรประมาณนั้นครับแต่ว่าภาพรวมเราก็ต้องทำให้ดีมากขึ้นกว่านี้นี่คือสิ่งที่เทนฮากให้สัมภาษณ์นะครับว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากบิวอัพก็อยากบิวอัพอยู่แต่ว่าด้วยคุณภาพของทางนักเตะเนี่ยมันก็ต้องมีผสมผสานกันบ้างทั้งการบิวอัพแล้วก็การเล่น direct เข้ารวมกันนะครับโอเคตามนี้นะครับส่วน กระแสปิดท้ายนะครับ Daily Mail มีการเปิดเผยกันออกมาล่าสุดว่าตอนนี้ทางสโมสรเจ้าที่ของทางสโมสรได้รับแจ้งนะครับว่าจะทำการลดชั่วโมงการทำงานพิเศษลงต่างจากเดิมเยอะมากๆนะครับสำหรับผู้ที่ทำงานในสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับรวมไปถึงทั้งสนามฝึกซ้อมของแมนยูด้วยนะครับแล้วก็คนวงในเนี่ยมีการอ้างว่านอกจากจะมีการลดชั่วโมงแล้วเนี่ยนะครับอาจจะมีการลดค่าจ้างของทีมงานหลายๆคนอีกด้วยทีมงานสตาฟแล้วก็ทีมงานที่ทำงานแล้วกันภาพรวมในสโมสรแมนยูลดลงมานะครับมันก็เลยเกิดกระแสอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตอนนี้แมนยูนอกจากมีปัญหาในสนามแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับทัพนักเตะแล้วนะครับปัญหาในห้องแต่งตัวปัญหานอกสนามเยอะแยะเต็มไปหมดยังมีปัญหาลามไปถึงในเรื่องของการจ้างงานของเหล่าทีมงานภายในสโมสรอีกด้วยที่อาจจะมีการลดชั่วโมงลดค่าจ้างลงทำให้มันสมดุลนะครับแต่ว่าในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือมันเป็นการแบบว่าลดค่าจ้างไงแล้วมันก็อาจจะแบบมีมุมมองที่ไม่เห็นด้วยแล้วกันนะครับกับพนักงานที่มีการลดค่าจ้างนะฮะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับพนักงานที่ได้เงินตามปกติแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยอยู่ดีได้รับคำสั่งสัญญาใหม่ลงมาว่าคุณจะโดนลดค่าจ้างลงนะลดเรื่องของเวลาการทำงาน OT อะไรต่างๆก็ลดลงมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่พนักงานรายดังกล่าวหรือว่าอีกหลายคนไม่พอใจนะครับก็ทำให้มันเป็นเรื่องราวอีกครั้งหนึ่งที่สโมสรแมนยูเนี่ยบริหารงานได้ไม่ดีหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะครับมันมีการแบบพูดถึงกันละนะฮะในตอนนี้ทุกๆด้านเลยนะตอนนี้โหแบบไม่รู้ว่าไปเจออะไรมานะสำหรับแมนยูในช่วงซีซั่นนี้นะครับสงสัยต้องทำบุญใหญ่แล้วแหละนะครับทำบุญสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดทำบุญในสนามฝึกซ้อมด้วยนะครับก็เจอปัญหาไม่พักเลยสื่ออังกฤษก็เล่นข่าวเชิงลบแบบไม่พักเลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ